สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญชมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จองค์นี้เป็น พระจากแม่พิมพ์เดียวกันกับ องค์ดารา องค์อธิบดีนะครับ เป็นพระดูง่ายนะครับ และแม่พิมพ์นี้มีให้เห็นกันได้บ่อยๆ เอกลักษณ์ที่สำคัญของพระสมเด็จนั้นก็คือ แม่พิมพ์นี้เกศทะลุซุ้มนะครับ วงแขนและลำตัวเนี่ย มีลักษณะคล้ายรูปหัวใจอกนูนเด่นชัด ลาดลงไปที่ท้องคล้ายมีกล้ามนะครับ ถ้านั่งขัดสมาธิราบเห็นลำแข้งทั้งสองขา อย่างชัดเจนคล้ายๆมีเส้นแบ่งขาทั้งสองข้าง ฐานชั้นล่างสุดใหญ่หนาเป็นแท่งคล้ายหมอนรถไฟนะครับ ระหว่างฐานล่างสุดกับเส้นขอบแก้วเนี่ย ซึ่งนักเลงพระรุ่นเก่าเรียกกันว่าร่องน้ำไหล มีความลึกจนมีคำเปรียบเปรยว่าใส่น้ำได้เป็นปี๊บ ลองไล่ส่วนต่างๆกันดูนะครับ เปรียบเทียบทรงนะครับ เพื่อดูความคุ้นชินในพิมพ์ทรง พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้นะครับ ซึ่งอดีตเป็นของพลตำรวจเอก หลวงอดุล อดุลเดชนะครับ อดีตอธิบดีกรมตำรวจพระองค์นี้ที่พิมพ์เนี่ย ออกมาจากแม่พิมพ์เดียวกับองค์ดารานั่นเอง นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เส้นแขนชัด เกศทะลุซุ้ม สมบูรณ์ศิลป์ที่สมบูรณ์งดงามที่สุดไม่แพ้พระสมเด็จ มีชื่อ องค์อื่นๆว่ากันว่าได้ครอบครองเนี่ย เงินเกือบ100 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ภาพแคลไซต์ขึ้นปกคลุมองค์พระเป็นไปตามกาลเวลาสวยงาม พระสมเด็จองค์นี้นะครับมีลักษณะโดยรวมเป็นพระ สี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับ ด้านหน้ามีองค์พระประธาน ด้านหลังเรียบพระประธานประทับ บนฐาน3ชั้นในปางสมาธิมีเส้นโค้ง เรียกว่าเส้นซุ้มนะครับ ฐานทั้ง3ชั้นนั้นเป็นเส้นที่หนาทึบนะครับ นับจากด้านบนลงมา สำหรับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ จุดเด่นพื้นที่ข้างๆองค์พระบริเวณข้างๆเศียรพระเนี่ย ทางด้านขวามือของเราจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่มากกว่า ทางด้านซ้ายนะครับ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพระ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ในแต่ละบล็อกก็มีจุดรายละเอียดแตกต่างกันออกไป นะครับ ที่น่าศึกษายิ่งนักนะครับ เมื่อนำองค์พระหันหน้าเข้าหาเราแล้วทางด้านขวามือเนี่ย นอกเส้นซุ้มจะมีเนื้อที่เป็นพื้นผิวน้อยกว่าทางด้านซ้ายนะครับ ฐานชั้นล่างหนาทึบแต่ด้านข้างของฐานนั้นตั้งตรง 90 องศาไปจรดกับพื้นผนังพระนะครับ ซอกแขนของพระทั้งซ้ายและขวาค่อนข้างลึก ตามซอกแขนโดยมากจะปรากฏเศษหรือคราบบางๆ หรือแป้งรอยพิมพ์นั่นเองนะครับ พระแท้ก็คือพระแท้ นุ่มหนึบสบายตา อกของพระนูน อุ้มโนนผายนะครับ ปลายของฐานมีเนื้อเกินพิมพ์ชิดติดเส้นซุ้มนะครับ ใบหน้ากลมอุ้มโนนนะครับ เส้นซุ้มหนา ฐานชั้นกลางคมเรียวรับกับฐานชั้นแรก ทอดแขนทิ้งตรงเป็นแนวตั้งนะครับ ร่องรูเล็กๆเกิดจากการยุบย่นปริแตก ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ